เรี่ยวแรงด้วยกำลังเช้าขึ้นพระก็อุ้มบาตรไปแล้ว ก็เดี๋ยวนี้เขามีกฎออกมาเนี่ยห้ามพระ บิณฑบาตเกินแปดโมงแปดโมงครึ่ง เนี่ย เขามีกฎออกมากฎแบบนี้เขาเรียกว่าไม่สอดคล้องกับพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <laughs> สมัยครั้งพุทธกาลเขาบิณฑบาตทั้งวัน ตอนหลังเที่ยงเขาก็บิณฑบาตได้ ใช่ไหม บิณฑบาตแต่พระป่วยขึ้นมาทำไงพระก็ถือบาตรไปแล้วบิณฑบาตยาไง บิณฑบาตบางทีน้ำมันเนี่ยตั้งสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยก็บินได้ทั้งวันแหละ ก็ไม่ได้จำกัดเราจะต้องแปดโมงเช้า <laughs> นี้ก็เอาว่าไปไม่เป็นไรหรอกอันนี้อันนี้พูดให้ฟังนะนี่บ่นให้โยมฟังว่าเออเนี่ย <laughs> บางทีก็ด้วยการที่ไม่เข้าใจว่าระบบของพระพุทธเจ้าระบบของสังคมสงฆ์เป็นยังไงเนี่ย ก็ออกว่าเออเห็นแล้วห้ามยืนเนี่ย ไม่บอกห้ามพระไปยืนที่จริงเนี่ยพระต้องไปยืน เขาไปยืนจุดใดจุดหนึ่งที่ไปยืนบ้านโยมเนี่ยต้องไปรอเลยนะบางครั้งรอโยมกว่าจะหุงข้าวเสร็จอะไรเงี้ย บางทีโยมก็มารับใช่ไหม มารับบาตรเสร็จปุ๊บก็เข้าไปในบ้าน แล้วก็พระก็แสดงธรรม โยมก็บาตรไปในครัวกลุ่มโยมที่เหลือก็มานั่งฟังธรรมกับพระ โยมที่เป็นแม่บ้านทั้งหลายนี่ก็ไปทำอาหารทำเสร็จก็ใส่ในบาตรพระแล้วเสร็จแล้วก็เอามาถวายทั้งบาตรพระก็ฉันที่ตรงนั้นนี่หลักการแต่ก่อนเป็นอย่างนี้บิณฑบาตเนี่ย ไอ้บิณฑบาตนี่เป็นผลพลอยได้แต่การไปแสดงธรรมเนี่ยเป็นจุดหมายหลัก ฉะนั้นที่พระออกบิณฑบาตนี่พระไปโปรดโยมก็คือไปแสดงธรรมหลักการคือตัวนี้ นั้นพระจึงไปได้ทั่วไปตามที่ต่างๆต้องการจะไปโปรดโยมบ้านไหนก็ไป บางทีโยมเขาไม่ใส่ก็ไปยืนอยู่อย่างนั้นแหละ จำได้ไหมตอนที่พระนาคเสนเนี่ย พระนาคเสนลงมาจากสวรรค์แล้วมาเกิดในครรภ์ของนางพรามณีที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านโดนลงทัณฑกรรมได้ซ้ำไปท่านก็ไปยืนใช่ไหม ไปยืนอย่างนั้นเนี่ย ยืนอยู่เท่าไหร่รู้ไหม ทุกวัน ยืนอยู่ตั้งเจ็ดปี เดินไปบ้านเนี้ยไปยืนให้เขาเห็น ถ้าเขายังไม่เห็นก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ ให้เขาเห็นแล้วก็ไปที่อื่นไปยืนอยู่อย่างนั้นเพราะเขาไม่ให้เข้าบ้าน ก็เพียรพยายามไปยืนอยู่อย่างนั้นแหละ ฉะนั้นการที่พระไปบิณฑบาตเนี่ยพระไปแสดงธรรมพระไปเผยแผ่พระศาสนา อาหารเป็นแค่จุดหมายรองแต่การแสดงธรรมเป็นจุดหมายหลัก นั้นพระจะไปบิณฑบาตช่วงไหนก็ต้องได้ ถือบาตรไปตลอดพระเจ้าต้องถือบาตรไปอะไรไปใช่ไหมหลักการคือตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วก็ออกกฎมาก็จะว่าไป แต่ว่าจริงๆมันมันขัดพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เข้าใจยัง พระต้องไปอย่างนี้เอามาไปที่เดลี เอามาก็ไปบิณฑบาต แล้วในเดลีเนี่ยเขาไม่มีพุทธศาสนาแล้วทำไงเอามาก็เดินไปกับโยมก็ไปยืนอยู่งั้นแหละ สักพักหนึ่งโยมก็มาถามว่า คุณมายืนทำไม เราก็บอกว่าอ๋อนี่เป็นการ การยืนอยู่แล้วนิ่งๆเนี่ยอันนี้เป็นการขออย่างอริยะ อริยะเขาขอแบบนี้ การขอแบบผู้บริสุทธิ์เขาขออย่างนี้อ๋อเขาเขาเป็นอย่างนี้เลยใช่เขาไม่ได้ไปรบกวนเขาไปยืนให้เห็นสมณะเชื้อสายสักยบุตรพุทธชิโนรสเนี่ยเขามาทำกิจเขาไปยืนเงี้ยนะเข้านะเข้าเขาบอกว่า อาหารก็ยังไม่ได้ทำ แต่ให้เข้ามาคุยกันข้างในได้ไหมออกได้ ก็เข้าไปข้างในแล้วโยมเราก็ไปเขาก็รับบาตรไปเขาบอกวิธีเขาว่าให้เขาทำอาหารใส่ในบาตรยังไงเขาบอกยังไงพระจะฉันแล้วแต่แล้วก็นั่งคุยกับเขา แล้วอีกวันนึงเขาก็นิมนต์ต่ออีกก็ไปอย่างเงี้ยไปคุยกับเขาอยู่ คุยอยู่สองสามครั้งไปไปมาเขาโอ้แล้วก็เลยไปเล่าเรื่องสติปัฏฐานให้เขาฟัง บอกโยมรู้ไหมเดลีแต่ก่อนเนี่ยคือ ฟานกุรุ ฟานกุรุเนี่ยพระเจ้าเสด็จมาจากสาวัตถีพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่มาพักอยู่อยู่อยู่นะชายป่า แล้วพระเจ้าก็มาเทศสติปัฏฐานสูตรที่นี่แหละ แล้วพระสูตรใหญ่ๆอีกเยอะมาก ที่พระเจ้าเทศนะหน้าที่ที่แคว้นกุรุเนี่ย แล้วก็พระรัตปาละก็เป็นชาวแคว้นกุรุเนี่ยพระเจ้าโกรพยานยกนั้นก็ไล่โยมก็ฟังฉะนั้นโยมจึงมีเชื้อสายมาจาก ชาวแคว้นกุรุแล้วรู้ไหมชาวแคว้นกุรุเนี่ยตระกูลเดิมเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกนู้นอยู่ในอุตรกุรุทวีปนู่น เป็นอีกอีกโลกหนึ่งอีกดาวดวงหนึ่งนะมาด้วยอานุภาพของจักรของพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็มาอยู่ในเขตแดนนี้ก็สืบทอดมาตามลำดับจนมาถึงสมัยครั้งพุทธกาลจึงเป็นบุคคลที่มีสติปัญญาเยอะ โอ้เขาตื่นเต้นใหญ่ไปไปมาเขาบอกว่า ท่าน พอหลายวันเข้านะเข้านะเข้าเขาบอกว่าเขาอยากจะสร้างวัดตรงนี้ท่านมาอยู่ให้หน่อยได้ไหม <laughs> เขาไม่ได้ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> แค่สื่อกันก็ยากเลย เดี๋ยวต้องให้ท่านอาจารย์สิริมิตะไปอยู่เลย <laughs> ไม่อยู่ อย่างนี้ก็ภาษาใกล้เคียงกันมากภาษาอินดี้กับภาษาสิงหลเขาใกล้เคียงกัน สื่อกันได้ดีแต่ภาษาไทยกับภาษาฮินดีเนี่ยโอ้โหไปคนละมุมเลย ไปคนละมุม แล้ว แขกก็พูดภาษาอังกฤษเร็วมาก <laughs> พูดภาษาอังกฤษเร็วมากพูดไม่รู้เรื่อง กว่าจะรู้เรื่องกว่าจะได้กินข้าวกันเนี่ยแทบแย่เหนื่อยมากเมื่อยมือ
แต่พูดภาษาอังกฤษชัดเลย กด
เนี่ยตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าพระเออนี่พูดเรื่อง เรื่องเรื่องอาชีวะปริสุทธิศีล นั้นอะ
จยสันติ
อาชีวะปริสุทธิศีลการคือการบิณฑบาตของนักบวชเขาเรียกไปแสดงธรรม เป็นจุดหมายหลักอาหารเป็นจุดหมายรองแต่ทุกวันเนี่ยเวลาไปหน้าที่ตรงไหนก็สายนั้นก็สายนั้นอยู่นั่นแหละ ไปสายอื่นก็ไม่ได้เดี๋ยวทับสายกันอีกโกรธกันอีกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ที่จริงพระเนี่ยเป็นมีสิทธิไปได้ทั้งหมดถ้าใครไม่มีศรัทธาก็จะไปบ้านนั้นนะไปไปที่บ้านนั้นไปบ่อยๆไปดูแลไปเกื้อกูลไปบอกไปแสดงธรรมหลักการคือตรงนี้เลยหลักการที่พระบิณฑบาตเนี่ยพระเจ้าถือการบิณฑบาตคือการแสดงธรรมคือการประกาศพระศาสนา นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้งั้นแต่เราดูไปดูปุพพันเหปิณฑปาตัญจาดิเวลาเช้าเสด็จบิณฑบาต นั่นนะไปดูพุทธกิจของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีคนมาขอพระเวลาไปตามเสด็จพระเจ้าเป็นเรือนร้อยเรือนหลายร้อยเนี่ยมีบ้านนั้นขอไปห้ารูปที่นั่นขอไปสามรูปสี่รูปนี่ก็มีการแจกพระไปพระองค์ก็เสด็จไปณที่ใดที่หนึ่งก็ว่าไปคือถ้า ถ้าพระทำกิจพระศาสนาอย่างนี้พระศาสนาโอ้โหเจริญรุ่งเรืองมาก ใช่ไหม เดินไปให้ทั่วเลยสิพระต้องเดินไปให้ทั่วในการ ไปจาริก ที่พระเจ้าบอกจารถาภิกขเวจาริกังมโหชนะหิตายะมโหชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเที่ยวจาริกไปห้ามอยู่กับที่ แต่เดี๋ยวนี้ <laughs> มีลำบากพระ พระไม่มีที่เป็นหลักแหล่งไม่มีที่เป็นหลักเป็นแหล่งก็โดนจับสึกอีกเนอะ <laughs> ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเออผิดกฎหมายอีกว่าพระองค์นี้ไม่อยู่วัดอยู่วาเอาไปทั่วเลยเดี๋ยวนี้ทั้งๆที่คำสั่งของพระพุทธเจ้าบอกจาริกกังเนี่ยแปลว่าให้เที่ยว ให้เที่ยวไป <laughs> จาริกกังแปลว่าเที่ยวนะแปลว่าให้พระเที่ยวนะ ห้ามอยู่กับที่เอามาเลยติดเที่ยวเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อยู่กับที่ไม่ค่อยได้เลยจาริกไปเรื่อยเลย <laughs> ทำตามพระพุทธเจ้าไปไปมาก็บอกตกลงท่านจะอยู่ที่ไหนกันแน่นี่มั้ง ก็คือเที่ยว เป็นอานัตเป็นคำสั่งเอามาเลยอันนี้ก็เลย พูดให้โยมฟังโยมจะได้ไปช่วยกันกระจายกระจายข่าวถ้ามีบอกว่าเออพระเนี่ยบิณฑบาตสายยืนอยู่กับที่ไม่เหมาะเนี่ยจะได้ไปบอกว่าเหมาะแล้ว <laughs> เหมาะนี่ถูกต้องของท่านแล้ว แต่ท่านต้องรู้ด้วยนะ ถ้าไปยืนเพื่อต้องการลาภสักการะอะไรนั้นผิดจริงๆอันนั้นผิดอันนั้นไม่ไปยืนเพื่อจะโปรดไปยืนเพื่อจะให้โยมได้ทำบุญไปยืนเพื่อจะอนุเคราะห์อันนี้ได้นะ ในสังคมไทยเราชอบสังคมสร้างภาพ ชอบสร้างภาพ อ้าวต่อเข้าใจคำว่าอาชีวะปริสุทธิศีลศีลที่เกี่ยวกับการเลี้ยงชีพถ้าฆราวาสและอาชีวะปริสุทธิศีลของฆราวาสคือไง